สวัสดีครับแอดมินม๊อพมหัศจรรย์นะครับผมวันนี้ก็ มาทักทายอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวให้ชมนะครับว่าวันนี้จะส่งไปที่ไหนนะครับผมอันนี้เราให้ดูกล่องนะครับอันนี้เป็นกล่องหมายเลข1นะครับผมของทางไปรษณีย์นะครับ แล้วเราก็เอามาแพ็คเป็นกล่องสำเร็จรูปก่อนที่จะจัดส่งให้กับลูกค้านะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้จะจัดส่งไปที่ไหนกันนะครับโดยปกตินะครับผมถ้าเป็นม็อบทุกขนาดนะครับเราก็จะจัด ส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับแล้วก็แพ็คเป็นกล่องสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ16 นิ้วนะครับม็อบ16 นิ้วม็อบ24 นิ้วม็อบ39 นิ้วก็จะส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับบรรจุภัณฑ์ด้วยกล่องแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าจะส่งไปที่ไหนกันนะครับวันนี้ อันนี้จัดส่งไปที่ ตำบลนะครับผมตำบลทับน้ำนะครับ อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมขอขอบคุณลูกค้าอำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยาอันนี้จะส่งผ่านไปรษณีย์ไทยนะครับ ก็สามารถรอรับสินค้าอยู่ที่บ้านได้เลยนะครับก็ จะส่งให้วันนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปรษณีย์ไทยก็จะส่งให้ถึงบ้านนะครับไปส่งให้ถึงบ้านก็สำหรับลูกค้านะครับผมที่เห็นคลิปนี้นะครับอำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยาที่มีปัญหานะครับผมพื้นที่มากนะครับที่บ้านฝุ่นเยอะบ้านอยู่ติดถนนนะครับก็ถูน้ำทุกครั้งก็พอแห้งก็จะเป็นคราบสีขาวๆบนพื้นยังไงก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ Tiger Mop แบบถูแห้งแก้ปัญหาได้นะครับผม ไงก็ทักมาสอบถามกันนะครับขอบคุณมากครับจากม๊อพมหัศจรรย์ครับสวัสดีครับ